โอ้ นี่ครับกุเลาใหญ่กุเลาใหญ่ ใหญ่หน่อย ได้เรื่องแล้ว นี่ครับ ในสุดก็ได้ สวัสดีครับ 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 วันนี้เรามาอีกแล้วครับ ที่เดิมครับ เราจะมาขุดเห็ดกันต่อ นะฮะหลังจากรอบที่แล้วได้ไปแค่2ตัวนะครับรอบนี้เรามา ขุดกันต่ออีกครั้งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร นี้นะครับ วันนี้ก็เอาชุดนี้มาเหมือนเดิมนะครับเป็น Static CI4 นะครับ เบอร์1,000นะครับ กับพันสปิน เวท 4-10 นะครับเวท 4-10 แล้วก็เอาอันนี้มาด้วยครับเอาเลียวกะนะฮะ 1016H กับพันฟีเน็ตนะครับ 5-12 วันนี้เราเอามาตีไมโครจิ๊กตีไมโครจิ๊กนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าผลงานวันนี้จะเป็นอย่างไร นะครับ นี่ครับเอาข้าวมากินเอง นะ เพื่อความปลอดภัยครับ ระหว่างนั่งรอ ปลากินเหยื่อแล้วก็กินข้าวรอนะครับ ของวันนี้ ตัวแรกของวันนี้ครับโอ้โห ประเดิมด้วยกุเลาเลยครับ เอาละครับน่าจะเป็นกุเลานะครับ ไมโครจิ๊ก7 กรัมนะฮะ น่าจะเป็นกุเลานี่ไงฮะ กุเลา นี่ครับ ไมโครจิ๊ก7 กรัม โอ้จังหวะโชยลง กัดเลยครับนี่เป็นอะไรเอ่ย มีคุดเปล่าเรียกไม่ถูก <laughs> ดูไมโครจิ๊กกับ ลูกปลา ปลาอะไรเนี่ย กัดตรงนี้ข้างหน้านี่เหรอ โอ้โห สวยสวยเลย เอาละครับไมโครจิ๊กผม ได้เรื่องแล้ว นี่ครับ ในสุดก็ได้ โอเค อุ้ย โอ้โหเสียดายมากเลยครับหลุด เห็ดโคนตัวแรกของวันนี้ตัวนี้เดียวอีกแล้ว แต่ก็ยังดีนะครับเนี่ย ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ ตัวนี้ใหญ่หน่อยครับ ไม่ลากออก ตัวนี้ใหญ่หน่อยนะครับ โอ้ นี่ครับกุเลาใหญ่เราใหญ่ ใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อย นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ นี่ปลาสีซอครับปลาสีซอ ตัวไม่เล็กเลย ครับวันนี้เราก็จบทริปนะฮะ ตกปลาวังกันนะฮะแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ก็พอได้กับข้าว ไปทำให้ลูกให้เมียกินนะครับ ก็
Like a bird on a tree.
เดี๋ยวไว้ มากันใหม่นะครับ เดี๋ยวเพิ่งเบื่อกันนะครับ
I'm just sitting here.
ตอนนี้ไปไหนไกลไม่ได้ครับ ก็มาดูว่าในวังเนี่ยมันจะมีปลาอะไร
I got time.
ที่
It's clear to see.
ผมตกได้กันบ้างนะฮะ ก็เช่นเคยเหมือน เดิมขุดเห็ดฮะขุดไม่ได้สักที
From up here,
นะครับเดี๋ยวตามมาชมกัน
the world seems small.
ตอนต่อๆไปนะครับผมตอนนี้ก็
We can sit together.
วางล้วนๆฮะวางล้วนๆครับก็ขอและขอบคุณนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์
It's so beautiful.
กด Subscribe ด้วยนะ ครับเป็นกำลังใจให้ผมทำ คลิปมา ฝากให้ชมกันแก้เบื่อแก้เซ็งกันในช่วงนี้นะครับ
We're meant to be
สวัสดีครับ
in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go.